สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ เวิร์นเวอร์
wenwer วันนี้เราจะมา react เพลงของวง TWICE นั่นเองค่ะ
ใช่ก็คือเป็นล่าสุดเพิ่ง comeback มาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ใช่ อืม
<laughs> อันนี้ก็ถือว่าเราเก็บ
นานพอเออ
มาไว้
ทยอยเก็บ อืม
ใช่ในครั้งนี้ชื่อเพลงว่า I Can't Stop Me
I can't stop me เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะจ๊ะ ไปค่ะ ไปเลยจ้า
สวยทุกคนเลย
อืม คนนี้คืออะไรอะเธอจำได้ปะ
นายอน
สวยเนาะ
โอ้โหมีนะมีนาสวยมาก ชั้นสูงหน้าชั้นสูงที่สุดละ
อ๋อ
ซานะ คนนี้แท็ก ชื่ออะไรยอนยองอะไรสักอย่างฉันไม่มั่นใจนะแบบ
อ๋อ
เต้นแรงอยู่นะ
อืม เลยเท่เนาะ
โอ้โหโหโห
เก่งมากเลยอืม
ท่ายาก
เสียงดีมากเลยอะคนเมื่อกี้
นายนายอนเป็นแบบเมนร้อง โอ้ยจือสวยมาก
เพลงเขานั้นดีเนาะ แบบว่าทำนองมันแบบ อืม ท่าเต้นคือแบบว่า ยากมาก ถ้ารู้สึกทำนองมันแบบดิสโก้ดิสโก้หน่อยปะ
เออมันมันมันมีความแบบไอ้นี่นิดนึง ดูไม่เหมือน
ไม่เหมือน
เพลงอื่นๆของ
เออ
TWICE ที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย
เออ ค่อนข้างแหวกแนว ปะ
ก็บอกไม่ถูกว่าแหวกไหมเพราะว่าแต่มันก็ดู ก็ถือว่าแปลกใหม่ในความรู้สึกเรา
อืมอืม
แต่ตอนแรกเราไม่คิดว่าเป็นเพลงแนวนี้ตอนที่เราเห็นภาพโปรโมทอะไรเงี้ย
อ่า
แต่แต่ภาพโปรโมทเราชอบมากเลยนะสวยมากสวยทุกคนเลยแบบด้วยชุดด้วยอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหสวยมาก
สวยมาก คนนี้ก็สวย สวยทุกคนเลยอะ
เออ จอนผมยาวคือสวยมาก
อืม โห ท่าเต้นคือแบบ
ถ้าเต้นได้
ยอมอ่ะ เออ คนนี้คือใครอ่ะที่ผม
โมโม
อ๋อ
คนที่
เป็นคนที่ฉันจำชื่อไม่เคยได้เลย
ฉันจำได้แต่จะมีบางคนที่เราจะเหมือนแบบ ไม่มั่นใจอะว่าชื่ออะไรกันแน่เพราะว่าเราคือจริงๆก็ไม่ได้ตามแบบ
อืม ไม่ได้ตามมากค่ะ
มากๆอะไรขนาดนั้นไง
หลายคนอ่ะเนาะต้องเข้าใจนิดนึงกัน เออ
เราเราว่ามันไม่เหมือนที่เราคาดหวังไว้นิดนึง <laughs> คือหมายถึงว่าตอนที่เราเห็นภาพโปรโมทเราคิดว่าเฮ้ยเพลงมันต้องแบบ ด้วยลุคด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันต้องแบบดูไอ้นี่แน่เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็แบบว่ามันมันเหมือนเป็น
อืม
feel แบบเหมือนจะกลับไปน่ารักอะแต่ว่าไม่ถึงขนาดน่ารักแบบ สดใสเลยอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อืม แต่ว่าทำนองเพลงอ่ะไม่รู้อ่ะแต่มันเหมือนดิสโก้มาก feel แบบ
เออแต่มันมันมี feel แบบ
เออแบบเก่าๆนิดนึงอะไรอ่ะ
เออมีความดิสโก้เข้ามาอะไรอย่างงี้
แต่ชุดเขาก็จะมีบางชุดนะที่แบบใส่ชุดสีเหลืองอ่ะดูแบบดูเหมือนชุดสมัยก่อนอ่ะนึกถึงปะ
อ่ามันจะมีความแบบวินเทจนิดๆเออ
เออกลิ่นอายวินเทจใช่ใช่ใช่ก็ค่อนข้างแปลก
แต่จริงๆอีชุดพวกชุดสีเทาเนาะมันเป็นความวินเทจแบบ
เออเออผู้ดี
ผู้ดีเหมือนผู้ดีเออแล้วก็มีความวินเทจเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ชุดสีเทาสวยนะฉันชอบ
แต่ชุดสีเทาที่เป็นภาพโปรโมทอะคือตอนออกมาเราว้าวมากแล้วเราบอกว่าเราแบบ
อืม
ชอบคิดในใจว่า มันต้องออกมาแบบไอ้นี่แน่เลยเพลงอาจจะดูโตกว่านี้หรือเปล่าแต่อันเนี้ยโดยส่วนตัวเราว่าเราชอบ More and More มากกว่า
อืมอืม
คือคือคือ More and More มันแบบสนุกอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือแบบว่าเรายังรู้สึกว่ามันไอ้นี่ไปหน่อยมันเหมือนมันไม่สุดอะ
มันมีท่อนที่ติดหูด้วยไง เออมันน่าจะไปได้มากกว่านี้อีกอะไรประมาณนี้ใช่ปะ
เอออะไรอย่างเงี้ยแบบคิดว่าแบบมันน่าจะได้มากกว่านี้แต่ว่าอันนี้คือแบบยังเฉยๆอยู่แต่ความแต่ความสวยและความ
อืม แต่ก็สวย
ที่เป็นชุดนะเนาะ costume อะ
ดีดีอยู่เออ
ยอมเพราะว่าดีมากอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวกลับไปฟังอีกสักรอบสองรอบก็ติดแล้วแหละเพราะว่า
อ่ะอันนี้ก็อาจจะใช่
เออเพราะว่า TWICE เป็นเพลงที่แบบฟังผ่านๆก็สามารถร้องได้
<laughs> แล้วเดี๋ยวพอแบบเพลงมันเลื่อนวนไปเราก็จะเริ่มก็พอดีนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่พอครั้งแรกเราดูเราก็จะเออไม่ค่อยเท่าไหร่อะไรเงี้ย
เออเออเออ ใช่เพราะว่ามันเป็นแบบ
เหมือนกันตอนแรกที่เราดู More and More เราก็แรกๆเราก็จะแบบ
เออ เอ๊ะเอ๊ะอะไรนะ
อะไรวะอะไรอย่างเงี้ยแบบแต่เราก็ไม่นี่นะแต่หมายถึงว่าพอบังเอิญไปเลื่อนฟังแบบหรือ
อืม
แบบเวลาเพลงมันเลื่อนมาเนาะเราก็จะแบบ เออมันก็มันก็ติดหูอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้คือความหมายถึงความประทับใจครั้งแรกก็คือเราว่าเพลงเนี้ยยังเฉยๆสำหรับเราไม่ได้แบบ
เออ
โอ้ยน่ารักดีแบบเพลงแบบหุยติดหูมากเลยอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ถึงขนาดนั้น
อืมอืม อยู่ในคือปกคือเหมือนว่าเพลงอื่นอ่ะมันแบบฟังครั้งเดียวแล้วมันก็
มันติดเลย
เออมันติดเลยไง
อันนี้ยังไม่ถึงขนาดนั้น
อืม ก็ต้องรอดูต่อไป
ใช่
เออ โอเคค่ะ วันนี้เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะคะ หรือว่ามี อ่า อะไรนะ อยากจะให้เรา react อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็แจ้งได้เด้อ หรือว่าเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ลืมอ่ะ <laughs> เฮ้ย ได้เหรอวะ
เรียกว่าอะไร ฉันก็ไม่รู้ไงติชมอะไร
เออ นั่นแหละ ติชมอะไรก็บอกได้นะ
เออแบบมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมาคุยกันก็ได้แล้วก็จะพยายามตอบทุกคนที่มาคุยเหมือนกันอะไรเงี้ยแบบมาเมาท์มอยกันได้แบบคนนี้คนนี้ชื่อนี้นี้นี้จะขายค่ะอะไรยังไงเพิ่มเติมก็ได้เพราะว่าเราก็ไม่ได้ตาม
ส่วนเออส่วนใหญ่ก็ตอบแหละ อืม เออ
TWICE แบบ
นานๆแล้ว
เออแบบไม่ได้ไอ้นี่ขนาดนั้นอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะ งั้นก็เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย